บรรยากาศเช้านี้ครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศเช้าๆ พื้นที่ที่บ่าวสิทธิ์สิขึ้นไปหาเห็ดครับ บรรยากาศของเช้านี้ครับ นี่ครับ บ่าวสิทธิ์ก็ขึ้นมาเกือบฮอดหม่องหาเห็ดแล้วครับ เช้านี้เป็นหมอกลงเขาครับ พิลึกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันกับผมบ่าวสิทธิ์คือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็สิพาขึ้นเขาเข้าป่าหาเห็ดแต่เช้าครับ มื้อนี้บ่าวสิทธิ์ก็มาฮอดพื้นที่ที่สิหาแล้วครับ ตอนนี้บ่าวสิทธิ์ก็กำลังจอดรถ พร้อมสิลงไปแล้วครับ นี่ครับ ว่าเช้านี้บรรยากาศก็หมอกลงครับ จักสิเห็นบ่เห็นเห็ดก็ได้ มาลุ้นไปนำกันครับว่าเช้านี้เป็นตาได้อยู่บ่ เจอแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดไข่ครับเช้านี้ ดอกแรกครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ ครับเช้านี้ยังบ่ได้หยังครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย เช้านี้ครับ เห็ดขาวดอกงามๆ เลยครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ สองดอก นี่ดอกที่สามครับ งามขนาดเลย สองดอกครับ สองดอกครับ นี่เห็ดขาวครับ อันนี้เห็ดละโงกครับ อันนี้บ่าวสิทธิ์สิบ่เอาครับ ละโงกน้อยนี่ครับ ดอกแรก อีกดอกหนึ่งครับ เจอแล้วครับ ดอกแรกที่เป็นดอกงามครับ นี่ฮะ ฝนก็ตกเมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง เช้านี้บ่าวสิทธิ์มาแต่เช้าครับ หลังจากลงวัดลงวาแล้วก็มาหาเห็ดครับ เช้านี้ก็ได้ นี่ครับ เห็ดไข่ครับ เช้านี้ครับ นี่ครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตกเมื่อคืนครับ เห็ดไข่ครับพี่น้อง มีอยู่สามดอกครับ นี่ดอกนึงครับ นี่อีกดอกนึงครับ จนเบิ่งสิบ่ออกว่าเป็นเห็ดไข่ครับ นี่อีกดอกนึงครับ เห็ดไข่ครับ ฝนมันตกใส่เมื่อคืนนี้ครับ เสร็จเอาเท่าที่สิได้ครับ นี่ครับ สิเอาแต่ดอกที่ไข่ใหญ่จักหน่อยนะครับ มื้อนี้ก็ได้ เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ครับ นี่ก็ได้ สามดอกครับ ดอกนี้เอาบ่ได้แล้วครับ ดอกนี้ดอกน้อยครับ เบิ่งดูพี่น้อง มันออกครับ เห็ดปวกไก่น้อยกับเห็ดไข่ออกนำกันครับ เห็ดปวกไก่น้อยสิเอาบ่ได้ครับมื้อนี้ สิได้แต่เห็ดไข่ครับ เพราะว่าฝนตกใส่แล้วมันเก็บบ่ได้ครับ เอาไปบ่ได้ครับ มันเปื่อยครับ นี่ครับ เห็ดไข่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ นี่ก็เห็ดไข่ครับ โอ้ นี่ครับ แตกครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดไข่ครับ นี่เป็นเห็ดปวกไก่น้อยครับพี่น้อง บ่าวสิทธิ์สิบ่เก็บครับ มื้อนี้หลายอยู่ครับ แต่ว่าฝนมันตกใส่ บ่าวสิทธิ์เก็บแล้วย้านเอาเมือบ่ได้ครับ ย้านเปื่อยครับ เห็ดไข่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ พอดีงามเลยดอกนี้ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ พอดีงามครับ ดอกนี้ก็ได้ อีกสองดอกครับ เจ้าของเพิ่นนอนเฝ้าอยู่ครับ นี่อีกสองดอกครับ สองดอกน้อยครับ พอดีครับดอกนี้ เห็ดขาวครับ เห็ดไข่ครับ ดอกหนึ่งครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ ดอกนี้ควายเตะครับ นี่ดอกหนึ่งครับ ส่วนมากก็สิเป็นแบบนี้แล้วพี่น้องหลายนี่ครับ มันหัดยังเอาบ่ได้ ยังน้อยโพดครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ หมดหลายครับดอกนี้ นี่ดอกหนึ่งครับ เห็ดไข่ครับ อันนี้ก็ได้ นี่อีกดอกหนึ่งครับ สองดอกครับ เห็ดขาวครับ อยู่ใกล้กัน ดอกน้อยก็ยังครับ เห็ดน้ำหมากครับ นี่ก็แม่นครับ นี่ครับ เนี่ยนี่แต่มันเฒ่าแล้วครับ เอาบ่ได้ครับ นี่ เห็ดละโงกบานครับ กับดอกงามอีกดอกหนึ่งครับ อันนี้ นี่ครับ โอ้ย ได้ละโงกลงดอกหนึ่งครับ ปาด ดอกนี่ ลึกอีหลีครับ นี่ดอกน้อยครับ นี่คาดว่าสิเป็นเห็ดข่าครับ อันนี้ นี่เป็นเห็ดข่าครับ นี่ครับ กำลังออกครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดข่าดอกน้อยครับ เห็ดข่าด้วยพี่น้องอันนี้ นี่ครับ นี่ก็แม่นครับ นี่ก็เป็นเห็ดข่าดอกน้อยครับ บ่าวสิทธิ์สิหาเลือกเอาเฉพาะดอกที่ไข่ใหญ่จักหน่อยครับมื้อนี้ พอดีงามเลยครับ เห็ดเผิ้งครับ สามดอกครับ เห็ดขาวครับ เห็ดขาวครับ นี่ดอกนึงครับ นี่ครับ นี่อีกสองดอกครับพี่น้อง อยู่ใกล้กันครับ บ่เห็น นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ นี่อีกครับ บ่าวสิทธิ์เขี่ยก่อนแล้วครับ นี่ครับ แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่งครับ บ่าวสิทธิ์บ่เห็นครับพี่น้อง นี่ครับ ยังบ่ทันใหญ่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ เห็ดอันนี้ <laughs> บ่สังเกตบ่เห็นเลยครับ เห็ดขาวครับ ดอกนี้อยู่ใต้หินครับ เห็ดมันปูครับ โอ้ย หมู่นี่ โอ้ นี่ครับ เห็ดมันปูครับ โอ้โห สวยๆ มากหมู่นี่ สวยมาก สวยมาก ตั้งแต่เก็บมาจะหาเห็นหมู่นี่แหละครับ ที่อยู่เป็นหมู่สวยมากครับ สวยๆ หมู่นี่เห็ดมันปู เห็ดขาวสองดอกครับ สวยมาก สวยมาก สองดอกนี่ครับ เห็ดหน้างัวสองดอกครับ หน้างัวน้อยสองดอกครับ ใกล้กันเป็นเห็ดขาวครับ นี่ครับ เห็ดขาวครับ นี่ครับ บ่สังเกตก็บ่เห็นแน่ อันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ดอกนึงครับ เห็ดหยังอันนี้ โอ้ นี่ครับ เห็ดขาวครับ นี่ครับ ครับ นี่อีกดอกนึงครับ อยู่นี่ครับ นี่ครับ สองดอกครับ อยู่นี่ก็ได้ อยู่ใกล้กันนี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ เกิดอยู่บนเทิงหมากกระบกครับพี่น้อง นี่หมากกระบกทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ เห็ดไข่ครับ ดอกนี้เอาได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ โอ้ เอาบ่ได้ครับ เอาได้ดอกเดียวนี่ครับ นี่ครับ นี่อีกพี่น้อง ดูนี่ เฒ่าถิ่มครับ ก็ดอกน้อยนี่ครับ ดอกน้อยครับ บ่เอาครับ ดอกน้อย แล้วดอกนี้เอาได้ครับ นี่อีกดอกนึงครับ โอ้ย สองดอกครับ สวยมากครับ สองดอกนี้ครับ เห็ดไข่น้อยครับ นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งบ่เห็น โอ้ เห็ดไข่ครับ ไข่ครับ เกิดใต้ซอกหินครับ โอ้โห เกิดสองดอกครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย พี่น้อง ออกอยู่ เห็ดก็ได้มาดูครับ แต่พอดีงามๆเลยครับ แต่ขึ้นราหมดครับ ขึ้นรานี่บ่เอาครับ เอาบ่ได้ครับ โอ้ย เสียดายของเด้ เห็ดน้ำหมากครับ นี่ครับ ออกหลายเลยพี่น้องเอ้ย นี่ พุ้นก็แม่นครับ แต่พื้นที่บ่เอื้ออำนวยปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาบ่ได้ครับดอกนี้ สองดอกนี่เอาได้ดอกเดียวครับ เอาได้อยู่บ่ บ่ได้อีกครับ นี่ครับพี่น้อง ดูครับ นี่ครับ แม่นหมดแล้วครับ นี่ก็แม่นครับ นี่ก็แม่นครับ โอ้ พุ้นก็แม่นครับพี่น้อง พี่ โอ้ หลายครับ นี่ครับ ดอกนี้เอาบ่ได้ครับ นี่อีกครับ บ่าวสิบสิเก็บกองไว้ก่อนครับ นี่ครับ ดอกใหญ่ส่ำดอกนี่ นี่ดอกนึงครับ นี่อีกครับ นี่ครับ ที่ได้ก็ได้ส่ำนี้ครับ มื้อนี้ก็ได้ นี่ครับ อีกหมู่หนึ่งครับ สามดอกครับ ฝุ่นเห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ครับ อันนี้ พอดีงามเลยครับ นะครับ นี่อีกครับ นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ แล้วก็นี่อีกครับ นี่ดอกน้อยครับ นี่ครับ มีแต่เห็ดนี้ครับพี่น้อง นี่อีกครับ แม่นหมดแล้วครับอันนี้ นะครับ อันนี้เอาบ่ได้ครับ บ่ได้ครับ เอาได้ครับดอกนี้ ดอกนี้ก็เอาได้ครับ อยู่นี่สามดอกครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ อยู่ไกลๆ พุ้นอีกดอกนึงครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง บ่าวสิทธิ์ว่าหมดแล้ว ยังครับ นี่ก็แม่นครับ โอ้ ออกหลายอีหลีครับ เห็ดอันนี้ นี่ครับ ยังบ่เบิดครับ พุ้นอยู่พุ้นก็มีครับ นี่อีกสองดอกสวยครับ ดอกสวยๆ ครับนี่ นี่อีกดอกนึงครับ นี่อีกสองดอกครับ นี่อีกครับ สองดอกคือกันครับ สรุปผลงานของบ่าวซิดมื้อนี้ครับ นี่ครับ ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดรวมมากกว่าครับ เป็นเห็ดไคเห็ดดินครับ รวมกันครับมื้อนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจบ่าวซิดมาตลอดครับ ขอบคุณสิ่งดีๆ และคอมเมนต์ดีๆ ที่เข้ามาแนะนำให้บ่าวซิดครับ ขอบคุณครับ สำหรับมื้อนี้ผมบ่าวซิดก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ